ายเลยเหม็นมากเลย
ลุง พอแม่นะขอพิสูจน์ให้รู้แน่
ขอดูอีกรอบใช่ไหม
เสียงงูแห้งนะ ต้องพิสูจน์พิสูจน์เลยนะลุง
ทองเหรอเนี่ยเหม็นจังวะ
โอ้โห แน่นอนเลยหลาน พี่นี่นะ ไอ้น้ำ
ข้างหน้า
โอ้ยจับตัวมึงเย็น ไอ้น้ำจับตัวเลย เฮ้ยกวยคุณพินาศจะขอ อาฆาตจนตาย
ร้องให้คอฝนไม่ใช่ไปใหญ่
ร้องไล่คน ไหว้คุณป้าคุณย่าคุณยายอายคนทั้งหลายพี่น้อง
มึงจะเก่งแค่ไหน กูก็ไม่กลัว
อะไร ตบมือไหม
อย่าทำหายห่วงมุดหูถ้าเก่งจริงนะว่าเข้าไม้ดูแล้วมาลองเชิงดูกันไอ้น้อง
มึงเอาทองแทนย้ายที่ แล้วมึงเอาขี้แทนเท้า
มา คนจะเข้ามาย้อนเป็นครั้ง